ที่คว้าอันดับสาม AVC ครับครับ
ก็สำหรับ ผลการแข่งขันของ ทีมหญิงเรานะครับใน AVC Cup ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยที่ได้ที่สามมา ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าในความ มุ่งมั่นตั้งใจของสมาคม แล้วก็กลุ่มผู้ฝึกสอนและก็นักกีฬาเราก็คุยกันไว้ว่าก็ขอให้รักษาระดับมาตรฐานไว้ หนึ่งถึงสี่ นะครับให้ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องพยายามรักษามาตรฐานในระดับเอเชียไว้ตรงนี้ เราไม่ได้มุ่งหวังที่จะไปเพื่อชิงเพื่อชนะเลิศนะครับ เพราะว่า สิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อม และก็ความมุ่งมั่นตั้งใจของทุกคนก็คือเตรียมความพร้อมสำหรับชิงแชมป์โลกนะครับในเดือน ปลายเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ AVC Cup และรวมทั้งอาเซียนกลางปี ที่จะจัดที่นครราชสีมาในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด นี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะพัฒนา หรือว่าการดูศักยภาพของนักกีฬา เราจะเห็นว่าเราเปิดโอกาสให้กับนักกีฬาตัวนักกีฬาหลักสำรองนะครับ ได้ลงเล่นให้มากขึ้น เพื่อเขาจะได้มีประสบการณ์ และก็จะดูถึงศักยภาพของการที่จะ พัฒนาคัดตัวนักกีฬาไปในช่วงของการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วย ช่วงที่ผ่านมาก็ทางผู้ฝึกสอนเองก็จะนั้นเน้นนะครับ เน้นไปที่การทำร่างกาย การเตรียมความพร้อมของร่างกายเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นถึงความผิดพลาดในเชิงเทคนิคของทีม หรือในเชิงของความ เป็นทีมเนี่ย จะ drop ลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่คงเราเราจะพัฒนาพยายามพัฒนาแล้วก็วางแผนไว้สำหรับการชิงแชมป์โลกเป็นส่วนใหญ่นะครับ
นายครับมองเอ่อผู้เล่นชุดสำรองนี่เป็นยังไงบ้างครับคนนี้
ก็จากที่นักกีฬาสำรองได้ลงไปเล่นเนี่ย ผมก็ได้ ก็เชื่อว่าทุกคนก็คงเห็นทำนองเดียวกันว่าก็ยังอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่โดยความที่เราได้เห็นจริงๆ ก็คือทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ มีความมุ่งมั่นตั้งใจมาก เขาอยากแสดงศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ แล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับทำผลงานได้ดีนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เชื่อว่าในอนาคตก็คงจะมาทดแทนรุ่นพี่ๆได้นะครับสำหรับ ทัดดาวนะครับ ในขณะนี้อาการป่วยก็ดีขึ้นนะครับ ทุกอย่างก็เป็นปกตินะครับ เหลือแต่การ เพิ่ม กล้ามเนื้อของร่างกายนะครับ เพื่อให้คืนฟื้นคืนขึ้นมานะครับ แล้วก็เชื่อว่าคงจะได้ซ้อม ได้ปกติในในตั้งแต่เดือนต้นเดือนหน้านะครับ เป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของ เพียวนะครับ เพียวอัจฉราพรเนี่ยก็ช่วงนั้นก็มีการเจ็บ นิ้วนะฮะนิ้วเท้าหน่อยหนึ่งจากการที่หมอได้ตรวจดูก็ เป็นเป็น เป็นอาการบวมปวดนะครับ ก็เลยทางโค้ชก็ตัดสินใจว่าไม่ให้ไปให้อยู่ทำกายภาพ เพื่อจะได้ทำให้หายกลับมาเล่นได้ตามปกติ ในขณะนี้ก็อาการต่างๆก็ แทบจะปกติแล้วนะครับ ก็คิดว่าทีมกลับมาจาก ฟิลิปปินส์นะครับ ก็คงสามารถจะร่วมซ้อมกับทีมได้ครับ โอเคนะ
ยูโรนะยูโรฮะให้การสนับสนุนการแข่งขันยังไง
โอเค อ่า